เธอลงมาช่วยหน่อยเร็วเธอ ลงมาช่วยหน่อย แป๊บนึง เร็วลงมาช่วยหน่อย เธอจ๋า มาช่วยจับกล้องหน่อยเร็ว เร็วๆแป๊บนึง แป๊บแป๊บนึงเร็วมาหน่อยเร็ว เธอ ลงมาช่วยจับกล้องหน่อย เธอจ๋า แป๊บเดียวแป๊บเดียว
เธอ เธอ เธออยู่ไหน เออ เธออยู่ไหนอะ เธอ
Happy Birthday
ยังไม่ถึง ยังไม่ถึง
อู้นี่ไงมันมีครบรอบแต่งงานด้วย
ยังไม่ถึง
เร็วๆไปเร็วไปเร็วไปดูไปดูเลย
เดี๋ยวก่อนโอ้ ตกใจ โอ้
เท่ไหม
โหกี่เดือน ฮะ
<laughs> ห้าเดือน
ฮะ ห้าเดือนเหรอ
ใช่
โอ้โห
ไปไปดูไปดู
เดี๋ยวก่อน มันต้องอยู่ในกล้องใช่ไหม
ใช่อยู่
มีความตื่นเต้น โอ้โห ขอหันมาดูได้ไหมอ่ะ โอ้ทำไมต้องมีรถต้องมีโลตัสด้วยเหรอ โอ้โห
อืม
เธอ เธอไปเอาแบบมาจากไหนอะ ผู้หญิงคนนี้คือใคร
เอามันก็คนเดียวก็ถือชาแนลสีชมพูอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
เขาอึมไปไหม
อะไรนะ
ดูดิ
ก็ชุดแต่งงานก็ชุดนี้
อ๋อเหรอ
เออ
Happy Birthday โอ้ยตายแล้วสามสิบเจ็ด Wedding โอ้ห้าเดือน
ใช่
อืม เซอร์ไพรส์มาก เซอร์ไพรส์มาก ตกใจ
ตกใจอะไรจ๊ะ
ตกใจเลยวะเฮ้ย คืออะไรวะ
สวยไหม
ไหนเครื่องอบโทรศัพท์เธออะ
ยังไม่ส่งไปไม่ถึง
สวยมากเลยอะ อันนี้คืออะไร สัตว์เลี้ยง
กระจังหน้ารถอื้อหือ
นี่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 
ไหน
หมูอยู่ข้างหลังอะ
หมูสีชมพูอยู่ข้างหลัง
แล้วอันนี้อยู่ไหนอะ
ฮะ
อันนี้อยู่ไหน
เอาเธอไปเก็บไว้ไหนล่ะ
ฮะ มันใบเล็กอะ โอ้ยสวยจังเลย กินได้ไหมเนี่ย
กินได้ดิสองปอนด์อะ
ไม่เก็บ ไม่กินได้ไหมอะ เสียดายอะ
ไม่กินก็เสียสิ สวยมากสวยมาก ไหนขอซูมหมูหน่อยดิซูมหมูหน่อยหั่นหมูมาหน่อย อืม กินแล้วกินข้าวกินข้าว
อันนี้เราไม่เคยทำมาก่อนเลยนะเธอมากินดูแล้วกันเพราะว่า เราทำมั่ว
แล้วเรากินข้าวยัง
ๆอะไร
กินข้าวยัง กินด้วยกัน
เธอเธอจะอร่อยไหมอ่ะ เราไม่เคยทำอ่ะ
อร่อยมากมันมันหมี่ซั่วเลย
จริงเหรอ เออเราทำมั่วๆเราทำให้มันสุกอ่ะ มันเป็นเส้นหมี่ไงเรากลัวเธอเบื่อเส้นสปาเกตตี้เราก็เลยเอาเส้นหมี่
อร่อย
เบคอน กะเพรา
เอามาซื้อหมี่ซั่วมาขายแบบเนี้ย อืม
หมี่ซั่วซื้อที่ไหน
ไม่รู้
เอาชอบไหม
มันเป็นโค้กอ่ะ
โอ้อีกแล้วเหรอ เธอจ๋า
เปิดไว้ยังไม่หมด
กินวันละกี่กระป๋องจ๊ะ ฮะ อะไรก่อน อร่อย
เราจะหั่นตรงไหนก่อนเค้ก
แล้วก็ค่ะ เฮ้ยเธออัดวิดีโอเหรอ
ใช่
อัดทำไมอ่ะ
มันจะหั่นเค้กไง
มันเผ็ดไปไหมเธอ
เอามาส่องใกล้ๆก่อนแล้วหั่นเค้ก กินต่อ
อืม
ให้พร้อมด้วย
กินให้ เอาละ
อร่อย เดี๋ยวมาเริ่มกินกันเราตัดคอก่อนไหมชั่วตัดคอเลย ตัดคอ เอารสก่อน ตัดคอก่อนแล้วเอาหมูก่อน ให้กินหมูก่อนไหม
กินหน้ารถสิ
ฮะ
กินเครื่องเลย
เครื่องรสเลยเหรอ
อืม นี่ตัดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยว ดูนิดหนึ่ง เติมหน่อยเติมซ้ายหน่อย
ใช้ใคร
นี่มองไม่เห็นตอนตัด โอเค เดี๋ยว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 
ทำไม ทำไมช้อนมันเปียกอยู่เลยอะเธอซ่อมมีดอะ
เชิญ หั่น
อุ้ย เหล็กแข็งมากเลย
เหรอ
ตัดไม่ออกกระโปรงรถแข็งมาก
อ๋อรถขาด
รถกระป๋องเหรอ
โอ้โห มันอันนี้มันช็อกโกแลตชิพไหม
ทำไมต้องชิปมันไม่ชิปหรอกมันช็อกโกแลตธรรมดา
เดี๋ยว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 โอ้โหเฮ้ยขาด
ไม่ขาดนี่ไง
ยกขึ้นมายกขึ้นมา
ชื่อ จานเธอยังเปียกน้ำอยู่เลยนะ
เอาเลย
อุ้ยหล่น นี่ อุ้ยช็อกโกแลตนิ่มมากเลยข้างใน เอายัง
ไปตั้งนานแล้ว
เหลือไว้กินพรุ่งนี้อีกได้ไหมกินไม่หมดหรอกวันเนี้ย
เหลือได้เหลือได้อยู่ได้เป็นอาทิตย์อะ
งั้นก็ตัดกระโปรงรถไปกินก่อน โอ้โหมันทำยังไงเนี่ย กินล้อรถไหม
เรากินนี้ก่อน
เดี๋ยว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 เอานี้ลงให้หน่อย เอานี้ลงให้หน่อย
อะไรนะ อืมอร่อย
เอาลงให้หน่อย
ครีมอร่อยอ่ะ
ตั้งดีๆ
ครีมนิ่มมาก
ไม่เอาช้อนมาอันเดียวเราจะกินยังไง อ่ะ
อืม อร่อยอ่ะ เพิ่มก่อน
อืม อร่อยมากเลย วันนี้กินของหวานเยอะมาก
เราต้องตัดหัวไอ้นี่ก่อนน่าจะได้เอาไปแช่ตู้เย็น
ทำไมก็นอนลง ก็จับ
นอนลงเลยเหรอ
อืม
นอนลงมาตัดเลย
ไม่เอา ของเรานะ
อ๋อครับครับครับ อืม มันคือน้ำตาลหรือเปล่า
น้ำตาล
อร่อยอ่ะ
รู้จักเจ้านี้ได้ไง
ก็หาในเน็ตนี่แหละ
ทำไมเราไม่รู้เรื่อง
จะรู้ได้ยังไง มันเข้ากันนะพอกินกับไอ้น้ำตาลข้างนอกรสอ่ะ คือในตัวเค้กมันจะไม่หวานเท่าไหร่ไง
หรอ
อืม
เราไม่ชอบข้างนอกชอบข้างใน ต้องจดชื่อร้านไว้ เอาคนนอนก่อน
ดูสภาพรถก่อน หน้ารถหาย ไปแล้วครับหน้ารถอร่อยมากข้างใน เอาอีกได้ไหม หั่นให้หน่อยสิ
ยิงตรงไหน
ตรงหน้ารถนั่นแหละ
แต่ว่าวันนี้น่าจะอร่อยที่สุดนะ ล้อ ล้อขาดครึ่งเลย ไม่ใส่ยี่ห้อยางแล้วด้วยอะ ยี่ห้ออะไร
ไหนกินล้อสิล้อมันเป็นยังไง
ขอโทษ ยี่ห้ออะไร
ล้อมันเป็นน้ำตาลหมดเลยนะ
เฮ้ยเธอเธอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันหวานไปแล้วเธอ อย่าเลย
ไม่หวานเท่าไหร่
เอานี้เถอะ
งั้นหมูจะมีชีวิตรอดตัวเดียวใช่ไหม
หมูกับชาแนล เธอบอกอะคอนเซ็ปต์เขายังไง
บอกทำอย่างนี้แหละ
ให้จูงหมูมาด้วยเหรอ
อืม แล้วว่าคนอ่ะกับหมูมันกินไม่ได้หรอกเธอมันไม่มีเค้กข้างใน มันเป็นอย่างเงี้ย มันกินได้แต่มันจะมันจะแข็งมันไม่เสียหรอก เอาให้ห่างหมดก็พอ มันเป็นน้ำตาล ทิ้งไว้อย่างนี้ก็ได้ กินแค่ตัวรสมัน มันเป็นเค้ก
ไอเดียดีเนาะ
อร่อย
โอ้โห คนเยอะนะเนี่ย
กินไปกินมาเดี๋ยวก็หมด
เธอกินวันนี้วันละหน่อยก็พอย่อยไม่ทัน
อือหือ จริงๆเนื้อมันอร่อยอะแต่อันนี้มันหวานมากเลยนะ
อย่ากินกินแต่ข้างใน เธอเธอเชื่อเราเถอะนะ
กินได้
อย่ากินเลยมันหวานเกินไปกินแต่ข้างใน
ไม่ได้หวานขนาดลองกินหน่อยไม่ได้หวานขนาดนั้น
เธอเอ้าเธอทำไมไม่เชื่อเราบ้างอะ
มันไม่ได้หวานขนาดนั้น
มันไม่ดีต่อสุขภาพในระยะยาวเธอเธอกินแต่ข้างในก็พอ
โอ้ย ปีหนึ่งกินที
ปีนึงอะไรเธอกินบ่อยมากเมื่อเช้าก็กินข้าวเหนียวสังขยา
เอาเหรอ
เออ
อ่าอ่าอ่าไม่กินก็ได้ อืมมันต้องกินแบบ
เธอ
มันไม่หวานอ่ะมันต้องกินอันนี้คู่กันถึงจะอร่อย
มันหวานมากข้างในอ่ะเธอกินหวานจนติดอ่ะ
แอบกินนะครับ หิว เอาอะไรตรงไหนดี อุ้ย กระจกหน้ารถ อืม มันมีรสนี้ด้วยนะ รสสตรอเบอรี่ อร่อย รอรถหล่นไปละ อร่อยอ่ะ แอบกินต่อ นิ่มมาก อืมอร่อย
Oh, I leave what's wrong, 'cause I've seen down ending the night.
ข้าวหายหมดแล้ว
No point to resist, no other fight. From days to years, just passing by. We lost our attention, lost the light across the ocean of our lives. You know what's wrong to be with you. I never felt you wanted to. Like all those parties without fun, like a summer without sun. You know what's wrong to be with you. I never felt you wanted to. Like all those parties without fun, like a summer without sun. Oh, sweetheart, let's contemplate. Forget your anger, drop the hate. We're still the masters of our fate. Today feels wrong. Tomorrow we'll be on our own. Everlasting game no one ever won. Now it's just you and me apart, each other with a broken heart. You know what's wrong to be with you. I never felt you wanted to. Like all those parties without fun, like a summer without sun. You know what's wrong to be with you. I never felt you wanted to. Like all those parties without fun, like a summer without sun.
After time, all things get worse. I can do one thing on my own, and I have nothing on my mind but to be with you.